เหตุผลที่มานะมานีอยู่ในใจคนมากมายเนี่ยเพราะว่า เป็นเหมือนเพื่อนวัยเยาว์นะครับเพื่อนยามเด็กสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนคือมานะมานีมานะมานีเป็นความผูกพันของเด็กไทยครับของเด็กไทยจริงๆที่เขามีการละเล่น มีวัฒนธรรม แบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นการกินการนอน คำสอนของคุณยายของคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งสอนผ่านมานะมานีเนี่ยก็คือเหมือนสอนผ่านมาสู่ผู้อ่านก็คือเด็กๆนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมมาทำมานะมานีเป็นแอนิเมชันเนี่ยเพราะว่าเหมือนเป็นการปลุกความฝันวัยเด็ก วัยเยาว์ให้ออกมาโลดแล่นเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับบนแผ่นฟิล์ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อเอ่ยถึงมานะมานีปิติชูใจผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนต้องร้องอ๋อครับเพราะว่าทั้งมานะมานีปิติชูใจล้วนเป็นความทรงจำที่ประทับใจในแบบเรียนภาษาไทยสมัยประถมครับและในวันนี้ครับตัวละครต่างๆเหล่านี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบของภาพยนตร์แอนิเมชันโดยฝีมือ2คนไทยที่มีแนวคิดฉีกกรอบกล้าที่จะสร้างสรรค์งานสำคัญชิ้นนี้ครับแต่เบื้องหลังการทำงานของพวกเขาจะต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง
AJ Mobile Phone พระเอกตัวจริง
มานะมานีปิติชูใจ ตัวละครสำคัญจากหนังสือแบบเรียนภาษาไทย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 ที่หลายคนรู้จักพวกเขามานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะ วันนี้เรื่องราวของพวกเขาที่เขียนโดยอาจารย์รัชนีศรีไพรวัน ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของใครหลายๆ คนอยู่เสมอค่ะแต่จินตนาการและความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขากำลังจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และแจ่มชัดยิ่งขึ้นในรูปแบบของภาพยนตร์แอนิเมชันค่ะ ซึ่งเกิดจากความตั้งใจและทุ่มเทของอาจารย์พลับบุญสวน และคุณจุง สุเทพน้อยศรีที่มีความฝันร่วมกันในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้มากกว่า 5 ปีแล้วค่ะ
อาจารย์พับกับพี่จุงครับมีความผูกพันกับมานะมานียังไงครับ
ของผมนี่อ่านหนังสือน้องครับ ก็คือน้องชายผมเรียน
อ๋อตอนเรียนไม่ทันได้เรียน
ไม่ทันครับแต่ว่าผมเนี่ยความที่บทเรียนที่ผมเรียนเนี่ยเป็นรุ่นเก่า
ครับ ครับ
แล้วมันจะน่าเบื่อหน่อย ผมก็เลยไปอ่านของน้อง หมดเลยทุกเล่ม
อ๋อแสดงอ่านแล้วชอบประทับใจครับ
ชอบครับชอบก็ชอบชอบจนถึงป.6 เลยครับ
แล้วพี่จุงครับ
ผมก็ไม่ได้เรียนกันก็เอาของน้องอ่ะรู้สึกว่าที่บ้านมันไม่มีหนังสือการ์ตูนรู้สึกว่า อ่านมานะมณีเหมือนการ์ตูนเลยรู้สึกว่าไปสอบแทนได้เลยมันอินกับตัวละครอินกับแบบภาพวาดท้องทุ่งธรรมชาติอะไรเงี้ยอินกับมันมากเลย
ครับ
เลยติดใจอยู่ทุกวันนี้ติดตาติดใจอยู่
ก็คือถือว่าเป็นความประทับใจของทั้งคู่นะครับ
ใช่ใช่
พอพี่จุงมารู้จักกับอาจารย์และทั้งคู่ต่างมีความชอบเหมือนกันทำไมเราถึงตัดสินใจที่มาทำหนังแอนิเมชันนะครับ
เพราะว่ามันคำว่าแอนิเมชันและ ถ้าคงความเป็นมานะมณีไว้ ให้เหมือนที่ทุกคนเคยอ่านเคยประทับใจมันต้องแอนิเมชันเพราะถ้าคนเล่น ดาราที่เลือกมาหนึ่งมันจะเป็นปัญหาเลยว่าหน้าตาเหมือนไหมแสดงเหมือนไหมแสดงแข็งไหมโดยเฉพาะเด็กๆอะไรเงี้ยเลยแอนิเมชันเนี่ยคงความเป็นมานะมณีดีที่สุดครับ
พี่จุงครับเป็นคนวาดรูปด้วย
ใช่ใช่ว่า
แล้วเริ่มเขาเรียกต้องวาด character วาดแต่ละคนออกมา เริ่มยังไงฮะ
ก็เปิดหนังสือดูที่จริงไม่ต้องดูก็ได้เพราะมันอยู่ ในหัวตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยว่าก็วาดวาดวาดเพื่อ
ครับ
ที่วาดขึ้นมาหมายว่าไอ้เวอร์ชั่นจะทำเป็นแอนิเมชันมันต้องมีการขยับอะไรดังนั้นเอาเหมือนในหนังสือไม่ได้เพราะในหนังสือเป็นมุมเดียวไงเป็นภาพประกอบแต่พอจะเป็นแอนิเมชันเราต้องดีไซน์ว่าผมประมาณนี้นะ
ครับ
ผมกี่เส้นจมูกตาได้ประมาณนี้มีสองชั้นหนึ่งชั้นอะไรเนี้ย
อย่างที่เห็นนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
โอ้เดี๋ยวดูหน่อยครับ โหนี่แสดงว่าก็ต้องแกะแบบวาด character ของแต่ละคนออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่ทีนี้พอได้ยินคำว่าแอนิเมชันพอเราคิดตัดสินใจจะทำเป็นหนังแอนิเมชันมันมีอะไร2มิติ3มิติเราตัดสินใจทำเป็นแบบไหนครับ
ครับ คือเราคิดเอาไว้3แบบครับจริงๆแรกคือแบบแรกแบบเต็มๆเลย3มิติ
ครับ ก็คือ 3D ที่เขารู้จักกัน
ครับ 3D แบบก้านกล้วยแบบอย่างนั้นเลย
ครับ
อันที่2เนี่ยลดลงมาครับเป็น 2D
ครับ
แต่ก็เป็น 2D full จบประมาณเกือบ2ชั่วโมง
ครับ
นะครับอันที่3เนี่ยคือทุนถูกสุดคือเป็น แอนิเมชัน15นาที
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเป็นหนังครับ
ก็มีเป็น
สาม
3 แบบ
3 เวอร์ชัน
ทางเลือก
3
ที่
ใช่ใช่ที่จะท
แบบครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำแบบไหนใช่ไหม
ำ ตอนนี้ตัวกำหนดคืองบประมาณฮะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าถ้าจะเดินหน้าแต่ละแบบเนี่ยมันตรงงบประมาณเป็นตัวกำหนด
มันต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ
ใช่ต่างกันเยอะ
ครับ
ต่างกันเยอะครับ
ไอ้ 3D นี้ถ้าเกิดทำทั้งเรื่องเท่าไหร่ครับ
ต่างกันเยอะ ถ้า 3D มันก็ยัง
ต่างกันเยอะมาก
ต่ำก็60 ล้านอะแต่ถ้าเป็นคนเล่นก็20
ครับ
ล้าน 30 ล้านก็ได้
20 ครับ
อืม
ก็โอกาสของคนดูที่จะได้ดูเร็วก็
โอกาสใช่ใช่
ครับ
เร็วขึ้นด้วย
อืม ใช่
นะแบบเรียนมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 มีหลายตอนมากเราจะหยิบเรื่องตอนไหนครับมาทำครับ
เราได้ของอาจารย์รัชนีมาแต่ว่าถ้าเป็นแบบเรียนเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์ของกรมสามัญครับของศึกษาเราเอาออกมาไม่ได้เราเลยเลือกที่อาจารย์เกษียณแล้วนะครับแล้วก็อาจารย์เอามานะมณีมาเขียนเป็นตอนตอนตอนแล้วก็รวมเล่ม
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับชื่อตอนทางช้างเผือก ครับ
อืม
ช่วงชีวิตตอนปิดเทอม
ฮะ
ชีวิตนอกห้องเรียนครับก็จะมีเรื่องราวตื่นเต้นผจญภัย
ครับ
เด็กๆนะครับก็เขาก็ไป รวมกลุ่มไปนู่นไปนี่กันครับ
ครับผมฟังดูก็น่าสนุกนะครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยครับเห็นได้ยินว่า พอตัดสินใจจะทำเป็นหนังแอนิเมชันแน่นอนครับอุปสรรคเข้ามาโอ้โหเหมือนต้องยกเลิก
ครับ
มันเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังบ้างดิครับ
ก็คือว่าตอนนั้นเราได้ลิขสิทธิ์การ์ตูนจากอาจารย์รัชนีมาแล้ว
ครับ
คราวนี้ความที่ผมไม่ใช่นักกฎหมาย
ครับ
อาจารย์ก็มีวันหนึ่งอาจารย์ก็โทรมาถามว่าเนี่ยมีทีมงานทีมหนึ่งเขาเข้ามาขอลิขสิทธิ์ภาพยนตร์
ครับ
ผมเห็นว่าภาพยนตร์กับการ์ตูนมันคนละอันกัน
อ๋อคือเซ็นสัญญาคนละแบบ
ครับผมคิดอย่างนั้น
ครับเข้าใจงั้น
ผมก็เลยว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับก็ให้เขาไปสิผมว่าเอ๊ะมันแปลกๆฮะผมก็โทรหาพี่จุงพี่จุงบอกว่าไปให้เขาได้ยังไง ภาพยนตร์เนี่ย6 เดือนสร้างเสร็จแอนิเมชันเรา2 ปี ที่เราส่งงานในเว็บหรือที่เราโปรโมทมาตลอดเนี่ยเขาเอาไปหมดเลยก็คือว่า ประมาณว่าเขาสร้างเสร็จฉายก่อนปุ๊บคนไปดูเขาหมดเลยของเราไม่ต้องทำแล้วจบไม่มีใครดู
อืม ครับ
ผมก็ตกใจสิพี่จุงก็บอกถ้าเขาได้ภาพยนตร์เราก็ต้องจบไม่ต้องทำละ
โอ้โหแล้วพี่จุงรู้สึกไงวันนั้นฮะ
วันนั้นตกใจ
เพราะว่าถ้าได้ไปผมก็ไม่ทำเลยผมว่าจบผมก็ไม่ทำคือที่ทำมาหมดเนี่ยผมก็ ยอมที่จะทิ้งไปเพราะทำไป ก็ฉายก่อนก็คนไม่มาดูหรอก
คนไม่มาดูแล้วฮะ
คิดถึงเหมือนเพื่อนเหมือนน้องที่เราอยู่ด้วยกันมาคือ เลิกงานมาผมก็นั่งสเก็ตนั่งออกแบบนั่งเขียนมุมซ้ายมุมขวามานะมณีอยู่งี้ทุกวันนะแล้วรู้สึกว่า ถ้าเขาได้ไปทำเนี่ยก็คงไม่ทำ
ผมก็นั่งเครื่องบินมาเลยครับมาหาอาจารย์รัชนีที่บ้านนัดพี่จุงมา
ครับ
แล้วก็เข้าไปหาอาจารย์ที่บ้านแล้วก็เอางานที่เราทำมา ส่วนหลายๆส่วนเรามาให้อาจารย์ดูแล้วก็บอกไอเดียเรื่องที่เราจะทำเป็นกึ่งหนังกึ่งแอนิเมชัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้แล้วค่ะรับปากเขาไปแล้ว ก็ต้องให้เขา พูดไม่ออกพูดไม่ออกนี่เขาน้ำตาไหล แล้วเขาบอกเหงื่อออก ผมบอกพี่ร้องไห้ทำไมเขาบอกเปล่าผมเหงื่อออกแล้วเขาก็ก้มหน้าแล้วเขาคือเป็นครั้งแรกที่เขาคุยกับผมจริงจังมากแล้วเขาก็จับแขนผมแน่นเลยเขาบอกว่า
ครับ
อาจารย์พับ ทำยังไงก็ได้นะ เอามาให้ได้นะถ้าไม่ได้เนี่ยเราจบเลยนะ เราไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ หลังจากนั้นอีกเป็นเดือนนะครับก็อาจารย์ก็โทรบอกว่ายินดีด้วยนะคะพอดีบทเขาไม่ผ่าน
อืม
ก่อนเดี๋ยวให้อาจารย์พับหมดเลย
วันนั้นรู้สึกไงครับ
โอ้โหเหมือนยกดอยสุเทพออกจากอกอะครับโล่งก็รีบโทรมาหาแก
ครับ
เสียงเขานิ่งมาก
ครับ
เหรอ แต่ผมรู้ในใจคงแบบ <laughs> กิ้วมาก